ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay ค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยนะ แปลกใหม่นิดนึง เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ 683 นั่นเองทุกคนนี่นะ <laughs> ไม่ได้จะทิ้งเซิร์ฟเก่าแต่อย่างไรนะคะ เราแค่เข้ามาสังเกตการเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งล่าสุดเนี่ย เมื่อวานถ้าใครดูคลิปพี่ Easyman นะคะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยพี่แกก็มาลงเซิร์ฟนะคะเซิร์ฟเดียวกับใจร้าวนั่นเองนะแล้ววันนี้นะคะเราก็รับบทเป็นผู้สังเกตการณ์นะก็ถือว่ามาเปิดซีรีส์ใหม่เลยละกันเนาะในส่วนของเซิร์ฟนี้นะคะก็ไม่น่าจะเติมเยอะเท่าไหร่ แต่ก็คิดอยู่ว่าปีหน้าน่าจะมีคอนเทนต์หลายอย่างเนาะเพราะว่ามีตัวละคร UR บวกขึ้นมาเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมารีวิว ID ใหม่นะคะของเซิร์ฟ683 นั่นเองแล้วก็เดี๋ยวพาไปไต่ rank กันนั่นเองถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะก็ไลค์คนละ1ไลค์นะคะแล้วก็ไป ดูกันเลย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
มาทุกคนสำหรับ ID ใหม่ของเจนะคะจริงๆก็คือตัวละครเนี่ยค่อนข้างถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะทุกคนเหมือนจะไม่น่าเติมเยอะมากนั่นเองนะก็แน่นอนนะคะตัวกาโร่นะคะกาโร่3ดาวม่วงนะก็ไม่มีไม่ได้เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะแต่ว่าก็เป็น part 1นั่นเองนะทุกคนแต่เจก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าปีหน้าค่อยเริ่มแบบว่าค่อยแบบระหว่างนี้ก็ทำแบบหาทรัพยากรปั้นตรงปั้นตัวอะไรเล็กๆน้อยๆไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยเริ่มที่จะแบบว่าอัดเงินอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่าอัดเยอะก็น่าจะแบบ part 2เท่าเดิมนั่นแหละดูก่อนว่าตัว UR บวกแบบแนวโน้มกระแสเป็นอะไรยังไงนะคะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครโบลอสเนาะกับตัวละครชิโนสเนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ก็ระหว่างนี้ก็ปั้นตรงปั้นตัวไปเรื่อยๆนั่นเองอันนี้ก็เป็นของ ID เก่าที่ผู้เล่นเก่าอ่ะเขาเจ้าของ ID เก่าเขามีไว้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของดักชายเอสซาบวกนั่นเองนะ2ดาวม่วงตรงนี้เลยนะรู้สึกว่าจะมีแต่ตัว part 1ทุกคน
俺にでかい態度さえ取らなければ
นี่ประมาณนี้ก็อย่างน้อยก็ดีมีโซนิกนะแล้วก็คอนะคะคอก็ยังเป็นคอบอมนั่นเองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงคอมันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเกโลเกโลอยู่แล้วเจ๊ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะก็เลยแบบเอามาเนาะจะได้ลึกนะประมาณนี้ตัวละครไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นเองนะจริงอะเซิร์ฟนี้นะ top 1เนี่ย พลังอยู่ที่ประมาณ25ล้านนะทุกคนจริงก็ไม่ใช่เซิร์ฟใหม่มากเป็นเซิร์ฟแบบเก่าประมาณหนึ่งแล้วนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นแบบเซิร์ฟที่คุณใจร้าวเนี่ยมาเล่นนั่นเองเนาะก็น่าจะหลายๆคนน่าจะดูใจร้าวอยู่แล้วนั่นเองนะอันดับนะคะก็จริงๆอันนี้เป็นอันดับ1นะที่พลังสูงที่สุดเนาะแต่ว่าอยู่อารีนาอันดับที่3นั่นเองนะอาจจะปิดตัวอยู่หรือเปล่านะ นี่ฮะ ไหนดูซิมีใครบ้างนะไม่แน่ใจว่ายูทูบเบอร์อยู่แบบมีคนอื่นๆอยู่เซิร์ฟนี้ด้วยไหมเนาะเพราะว่าเท่าที่เห็นก็คือ มีใจร้าวใช่ไหมมี Easyman เนาะแล้วก็จริงๆก็คุณโปเต้เนี่ยก็เห็นแบบว่า แวบๆมาเอ้าคุณซันนี่หลิวเหรอ อ๋อ อันนี้คือตัวจริงหรือตัวปลอม <laughs> อยู่ที่46เลยเหรอ เอาเรื่องจะจัดเนี่ย ไหนดูซิมีใครอีกนะ อันดับที่50เหรอ สุดแล้วปะเอ้ยจำได้ว่าตอนก่อนอันนี้เจแบบเห็นใจร้าวแวบๆสัก36อะไรอย่างงี้ปะอ๋อ37นะคะใจร้าวนะ ก็เดือดเดือดอยู่นะ เราน่าจะยังไม่อัดเงินนะทุกคน เมื่อวานนี้เห็นคุณ Easyman เข้ามาเล่นอยู่เนาะ น่าจะอันดับแบบ60กว่าหรือเปล่าเจไม่แน่ใจนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองไต่แล้วกัน เพราะตอนเนี้ยคือเราไม่ต้องสนใจละใครหรอก เพราะดูดิ คือเจอยู่แบบอันดับ200กว่านะทุกคน เดี๋ยวเราพยายามแบบไล่เข้าอันดับ100แล้วกันนะไหนดูดิ ชื่อกูชล่าใจร้าว อันนี้เหรอมีด้วง เดี๋ยวมีอ่ะเราลองได้ เดี๋ยวเราทดสอบหน่อยนะฮะน่าจะพยายามไม่แน่ใจว่าจะขึ้น top 100ได้หรือเปล่านะทุกคน อ่ะ เราเร็วกว่านะ จ้วงไปจ้วงปู่บอมไปนะฝั่งตรงข้าม อุ้ย โดนกาโร่เปิดนะฮะ โอ้โห แล้วตัวเราหลับเลย โซนิกน่าจะหลับต่อ เรียบร้อย โอ้โห โดนหมัดใส่น้ำทลายหินเนี้ย โอ้โห โอ้โห โดนรัวๆ จังหวะนี้โดนรัวๆ โอเค กาโร่เรา ไล่ละ จังหวะนี้ ปาดไปฮะ8 ล้าน เก็บได้นิดหน่อยเนี่ย คือฝั่งเขาอ่ะมีนี่ไง มีไอ้นี่เมลสกาดไง แล้วก็โหด้วงเนาะ เจแบบไอดีนี้ไม่มีด้วงเลยทุกคน ตัวที่พอใช้ได้ก็จะเป็นพวกกาโร่อะไรเงี้ย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรหรอกจริงๆ คือด้วงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ถ้าด้วงเก็บได้ภายใน6 turn น่าจะไม่มีปัญหา อย่างกาโร่ไม่น่าลงอ่ะ ด้วงมันก็ไล่แบบไล่ปาดอยู่อย่างนี้แหละ แต่เราต้องได้ฟันกาโร่เขานะ ถ้าเอากาโร่เขาลงได้ก็อาจจะ แต่ก็ยากอ่ะ พลังห่างกันเยอะเกิน เมลน่าจะอยู่อีกสัก3 turn ปะกาโร่มันเป็นตัวตีหมู่แล้วทุกคนใส่เมลมาก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ว่าก็สบายใจ <laughs> มีเมลแล้วสบายใจเนี่ย โอเค อ่ะ กาโร่ โดนกาโร่เขาซัดมาจังหวะนี้ ตี target เดียวยังแรงเลยอะ โดนด้วงไล่สอยต่อจังหวะนี้โห ซึมเศร้าอะสู้ชีวิตจัดๆผมสู้ชีวิตจัดทุกคน โอ้โห <laughs> คือพลังมันห่างกันเยอะอยู่นะ ของเขาน่าจะ6 ล้านป่ะ คนนี้ เอาเมลขึ้นมาละ โอ้ย ไม่ได้เล่นเลยฮะ ไม่ได้เล่นเลยฮะ จังหวะนี้ นี่ถ้าไม่ติดว่าเป็น passive ของกาโร่นะโห ตายไปแล้วเนี่ย เออ ซะหน่อยเพื่อน โอเค แล้วคือจริงๆอ่ะจะไปนั่งดูแบบพวกกลยุทธ์อะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีนะไอดีนี้ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าน่าจะต้องมานั่งปั้นใหม่เนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเอาอันดับแบบ top 10หรอก แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ ขอให้มันอยู่สัก top 100อะไรเงี้ย แต่เขาก็ไปกันไกลแล้วเนาะเราก็ตามมาช้าทุกคนหายดีไม่ได้นะ หายดีไม่ได้เลยจะเริ่มเล่นใหม่ก็โอ้โหน่าจะหมดเยอะก็เลยซื้อต่อมานะซื้อต่อมาเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละตัวเลือกมันไม่ได้มีเยอะมากแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไล่ต่อไปนะเพราะเดี๋ยวปีหน้าเนาะ meta มันจะเปลี่ยนเดี๋ยวพอ meta เปลี่ยนเนี่ยทุกคนก็ น่าจะ ได้เล่นค่อนข้างเยอะ ทำ part 2เนี่ยนะพลังน่าจะเด้งสูง turn 4แล้วดวงยังไม่หลับอีกวะ ดวงหมด passive เหอะจะตายยัง ตายเหอะแล้วการโลเรา part 1อะทุกคนมัน ยังไม่หลับอีกโอ้ย การโลเรา part 1มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ยากอยู่นะ turn 4 turn 4ยังไม่จบอะไอ้ดวงมันเอาอีกหน่อยนึง โดนสะท้อนตายปะเนี่ยนั่นไงเห็นไหม อ่ะ เอาเลยเพื่อนเต็มที่เพื่อนอ่ะ ยัง โอ้โห โอเคกว่าจะหลับ มาฮะกาโลตีกาโล ตุบตับตุบตับปัง turn 5แล้วทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะวัดกันที่กาโลอย่างเดียวเลยนะแต่กาโลเขา มีกลยุทธ์อะ โอ้ย turn 6แล้วมา turn 6แล้วฮะโอ้โหเราไม่น่าไหวว่ะทุกคนแต่เราได้เปิดก่อนอยู่นะ โอ้แต่ไม่น่าเอาเขาลงว่ะ เราอาจจะหลับ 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 เอ้ยเขาโดน combo กลยุทธ์ อย่าเพิ่งตายนะเว้ยเพื่อน อย่าเพิ่งตายอีกนิดนึง คือแบบจะไปนั่งดูของในตัวมันไม่ค่อยมีนะทุกคนกลยุทธ์อะไรอย่างงี้ก็เอ้า <laughs> กลยุทธ์เราก็ไม่ค่อยเยอะอะไรเนี่ยเอ้ยมาทุกคนระหว่างที่คนปิดตัวกันเดี๋ยวเราหาแบบว่า คนที่เราจะพยายามแบบขึ้นไปไหว อันนี้ไหวนะเนี่ยจะคิดว่าไหวนะเดี๋ยวลองดูฮะ167นะ อุ้ยเขาเปิดก่อนว่ะยากแหละ แย่ละโดนเปิดก่อน อ่ะ ฝั่งเราไล่ตาม จริงๆ โอเคน่าจะหลับหมด ตัวละครอื่นไม่ค่อยมีผลนะฮะโอ้โหแล้วแรงจัด แรงจัดกาโร่เขาโคตรแรงอะ โดนไล่กลับฮะ ตุบตับตุบตับ ปัง สวยศึกกาโร่ เดอะกาโร่นะคือจริงๆอะหยกจากกดข้ามมากเลยเว้ยแต่ว่า มันมีแบบกดกอไปถึงแบบ turn ที่5อะไรอย่างงี้ได้ปะ <laughs> ไม่อยากดูอะระหว่างเนี้ยคือมันไม่ตายแน่ๆแต่ว่าอยากรู้ว่าแบบจังหวะไหนที่แบบเราชนะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกอให้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะนั่งดูเองแล้วกอให้เพื่อนๆมา ตัวที่3นะยาวไปยาวไป มาเกมไวเกมไวเมื่อเขาไม่มีกลยุทธ์นะไม่มีกลยุทธ์จริงๆนะทุกคนก็มา5แล้ว ช่วงไหนเคโอยาวแล้ว6แล้วมาเฮ้ยหลับก่อนแน่เลยอ่ะเจไม่น่ายืนไหว เจไม่น่ายืนไหวอ่ะเอ้ยโดน จังหวะนี้ตุบตับตุบตับปัง โอ้ยไม่ตาย ไม่ตายเราน่าจะตายอ่ะอย่างเงี้ย อย่าตายนะ เรียบร้อยฮะ จังหวะโดนเปิดก่อนเนี่ยมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลอง นี่นะคนนี้ดีกว่ามา อันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเร็วกว่าเขาได้หรือเปล่านะถ้าเร็วกว่าก็ อาจจะชนะนะทุกคนแล้วก็อาจจะเข้าไปอยู่อันดับ160นะ ไปถึงสัก100ก็โอเคละ มาฮะของมันยังไม่ค่อยมีนะของมันยังไม่ค่อยฟูเท่าไหร่ อ่ะ มาฝั่งตรงข้ามเปิดกลับมา โอเคกาโร่เราไล่ จังหวะนี้ตุบตับตุบตับ สวย ยิงไปฮะ ฝั่งตรงข้ามเปิดมาเราน่าจะหายหมดเหมือนกัน หลับ หลับเรียบร้อยฮะทีนี้ก็รอจนถึง turn ที่6นะทุกคน รอจนถึง turn ที่6ค่อยมาวัดกันเดี๋ยวกอให้ มาทุกคน turn ที่6แล้ว turn ที่6แล้วนะโชคดีอย่างหนึ่งคือทีมนี้เขาว่าไม่มีกลยุทธ์ไล่โจมตีเนี่ย อุ้ย เราน่าจะไหวอยู่ turn สุดท้ายแล้วของ passive อ่ะ turn ที่7มาเราน่าจะเอาเขาหลับนะ ไม่น่ามีปัญหาฮะแล้วก็น่าจะเก็บอันดับ166มาได้เรียบร้อยฮะขึ้นมาเป็น166เนี่ยฮะใจจริงคืออยากเข้าแบบอยากเข้า top 100นะร้อยต้นๆเข้ามาข้างในแล้วเริ่มรู้สึกว่า มันค่อนข้างยากอยู่นะ เฮ้ย140ขอลอง <laughs> ขอลองรอบสุดท้ายเอ้ย อันนี้เหมือนจะมีสิทธิ์ทุกคน เหมือนจะมีสิทธิ์อยู่นะ อ่ะ กาโร่เรา ทีมเราเปิดก่อนนะ นี่ ยิง missile ต่อฮะจังหวะนี้ โดน อ่ะฮะแล้วน่าจะโดนเก็บหมดเหมือนกันจังหวะนี้ <laughs> อ้าวหลับ อ๋อเขามีเมล มีเมลก็ไม่มีผลนะ มีเมลก็ไม่มีผลเอามีมาด้วย น่าจะได้นะ ดูสิ เดี๋ยวเรารอส่วนที่มันเป็นของคน มาคน turn 5แล้วว่า มาคน turn 6เราน่าจะเอาได้ไม่น่าปัญหา6แล้วฮะเดี๋ยวเขาไล่กลับมาแล้วเดี๋ยว turn 7เราน่าจะปิด โอเค สวย เฮ้ยแต่เอาลงวะได้แหละ เออตายเออสวยกระบอง ลืมไหมว่ามีกระบองแต่ไม่น่าหลับอ่ะ ไอเราก็นึกว่าได้ชัวร์ปะโถเอ้ยนะ นั่นแหละก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำของมาใหม่ฮะหวังว่าคลิปหน้าเราจะสามารถเข้าอันดับ top 100ได้นะประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เมื่อมา เจอไอ